สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับครูอาภรณ์เทพทุ่งหลวงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ้าวเจอกันวันนี้นะคะคุณครูก็จะ พูดคุยกันถึงเรื่องโอวาทสามนะคะโอวาทสามเนี่ยจะมีชื่อเต็มว่าโอวาทปาติโมกข์นะคะลูกโอวาทปาติโมกข์หรือโอวาทสามเนี่ยพระพุทธเจ้าแสดงในวันมาฆบูชานะคะ อ้าวทีนี้เรามาดูค่ะโอวาทสามนะคะ เป็นหลักธรรมซึ่งเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนานะคะนะครูขอเน้นย้ำนะคะว่าโอวาทสามเป็นหัวใจหลักนะคะหัวใจหลักของพระพุทธศาสนานะคะ อ่ามีสามประการด้วยกันนะคะคือการไม่ทำความชั่วนะคะ การทำความดีนะคะและก็การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ อ้าวทีนี้มาดูค่ะ อ้าวการไม่ทำความชั่ว นะคะการไม่ทำความชั่วคือการปฏิบัติที่งดเว้นจากความชั่วทั้งทางกาย วาจาและก็ใจนะคะหลักธรรมที่เกี่ยวกับการไม่ทำความชั่วนั้นนะคะมีดังนี้ค่ะ หนึ่งเบญจศีลนะคะ เบญจศีลหรือศีลห้านะคะก็คือข้อห้ามเพื่อไม่ให้ทำความชั่วนะคะมีห้าประการด้วยกันค่ะคือหนึ่ง งดเว้นจากการฆ่าสัตว์นะคะสองงดเว้นจากการลักทรัพย์ นะสามงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่งดเว้นจากการพูดเท็จนะคะห้างดเว้นจากการเสพของมึนเมาหรือสารเสพติดนะคะอ้าวทีนี้ดูต่อค่ะ ทีนี้จะพูดถึงหลักธรรมที่สองนะคะก็คืออบายมุขหกนะคะ อบายมุขหกนะคะหมายถึงเหตุที่จะนำไปสู่ความเสื่อม เสียเกียรติยศนะคะและก็เสียชื่อเสียงนะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำนะคะมีหกประการด้วยกันนะคะคือหนึ่ง ติดสุราและสารเสพติดอ้าวมีอะไรบ้างก็มีบุหรี่เหล้ากัญชาเฮโรอีนนะคะยาบ้า และก็สารเสพติดอื่นๆนะคะ ทีนี้มีโทษโทษก็คืออะไรคะก็คือทำให้เสียทรัพย์นะคะเกิดการทะเลาะวิวาทนะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะเที่ยวกลางคืนเที่ยวที่ไหนล่ะเที่ยวบาร์เที่ยวคลับแหล่งมั่วสุมนะคะ จะเกิดโทษและผลเสียก็คือเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ปัญญาเสื่อมหรือปัญญาถดถอยนะคะ เอาอันที่สามก็คือเที่ยวดูการละเล่นนะคะอ่าไปเที่ยวดูการละเล่นที่ไหนล่ะแหล่งบันเทิงต่างๆนะคะหรือการละเล่นอื่นๆนะ โทษและผลเสียก็คือเสียเงินเสียเวลานะคะ เอาอันที่สี่ก็คือ เล่นการพนันนะคะเอาเล่นอะไรล่ะเล่นไพ่นะคะพนันบอลหวยนะจะเกิดโทษและผลเสียก็คือทำให้เสียเงิน เสียชื่อเสียงนะคะ ห้าค่ะคบคนชั่วเป็นมิตรนะเอาคนชั่วเป็นมิตรได้แก่อะไรล่ะได้แก่นักพนันนะคะนักเลงเก่งรถซิ่งนะคะเอาและจะมีโทษไหมอ่ามีโทษก็คือทำให้เสียชื่อเสียงนะคะ แล้วไม่มีคนคบนะคะลูกอ้าวต่อไปอันที่หกนะคะเกียจคร้านการทำงานอ่าอ่าพวกที่เกียจคร้านการทำงานเนี่ยคะ จะ เป็นพวกที่หาเหตุต่างๆนะคะ มาอ้างแล้วไม่ยอมทำงานนะคะเช่นขี้เกียจทำงานแล้วอ้างว่าอากาศร้อนนะ จะเกิดโทษและผลเสียก็คือเป็นไง ทรัพย์ใหม่ไม่เพิ่มทรัพย์เก่าที่มีอยู่ก็จะหมดไปนะคะอ่านี่คืออบายมุขหกนะคะ อ่าต่อไป ต่อไปอกุศลมูลสามเอานักเรียนดูนะ อกุศลมูลสามอะตัวนี้แปลว่าไม่กุศลคือความดี อกุศลมูลสามก็คือสิ่งที่ไม่ดีเอาทีนี้มาดูนะคะอกุศลมูลสามหมายถึงรากเหง้าของความชั่วนะคะรากเหง้าความชั่วหรือต้นเหตุหรือต้นตอต้นตอก็ได้ต้นเหตุก็ได้นะคะ ที่จะนำไปสู่การทำความชั่วนะคะ มีสามประการด้วยกันคือหนึ่งโลภะ นะคะโลภะคืออะไรโลภะคือความโลภความอยากได้นะของของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะคะ เมื่อไม่มีการควบคุม ก็อาจทำนำไปสู่การลักขโมย การปล้นหรือการฉ้อโกงได้นะคะ ทีนี้เรามีวิธีการแก้ไขค่ะนะคะเรามีวิธีการแก้ไข วิธีแก้ไขความโลภก็คือ การใช้สตินะคะระลึกรู้รู้ระลึกรู้ตลอดเวลาว่ามันไม่ใช่ของเราเป็นของผู้อื่นเราควรยินดีเท่าที่มีอยู่นะคะ ต่อไปอันที่สองโทสะนะคะโทสะคือความโกรธ ความพยาบาท ความคิดประทุษร้ายต่อผู้อื่นนะคะเช่น การอยากทำลายผู้อื่นถ้าปล่อยให้มีโทสะมากๆผู้นั้นก็จะเป็นคนชั่วนะคะเป็นคนพาลไปได้ และก็จะเป็นภัยต่อสังคมนะคะ เอาทีนี้เอาเราแก้ไขได้นะคะนะวิธีแก้ไขโทสะก็คือ ให้มีสตินะคะระงับความโกรธ ฝึกตนให้เป็นผู้ไม่โกรธและมีเหตุมีผลนะคะ เอาต่อไปดูอันที่สามนะคะ อันที่สามก็คือโมหะอ่าโมหะคืออะไรโมหะก็คือความลุ่มหลงความมัวเมาความประมาทนะคะเป็นเหตุให้เกิดกิเลสต่างๆนะคะเช่นไม่รู้คุณคน ตีตนเสมอประมาทมัวเมาทำให้ขาดสตินะคะ เอาวิธีแก้ไขโมหะเอาแก้ไขได้ยังไงก็คือใส่ใจศึกษาหาความรู้นะคะ ทำตนให้มีสติ มีปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วโมหะย่อมดับไปนะคะ ทีนี้ความโลภความโกรธและความหลงนะคะ จะนำไปสู่การทำความชั่วนะคะ การควบคุมความโลภความโกรธและความลุ่มหลงเนี่ย เราต้องใช้สติปัญญานะคะ อาจจะช่วยให้เกิดความสุขในการดำเนินชีวิตนะคะเอาหลักธรรมที่ครูพูดวันนี้ครูหวังว่านักเรียนคงจะนำไปใช้ ในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขได้นะคะ เอาสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ